อันนี้เมนู
ต้องแกงต้องแกงไม่รู้จะเอายังไงบ้าง
ต้มปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนใหญ่ๆสองตัวนะครับปลาช่อน
ก็มีเรือมีเวลาไป
ห้าหมื่น
ปลาช่อนไร่ปลาช่อนนาบ้านเรานะครับ
เดี๋ยวไปเลย
จะเอาเงินสดห้าหมื่น พร้อมหย่าก็คือมันพร้อมหย่าแล้วเออมันพร้อมหย่ามันต้อง
คุณต้องรอแบบนั้น
นี่นะครับปลาช่อน
ถามทนายบนในที่ยัง
สมบัติมันจะอยากได้เป็นดี
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ปลาช่อนตัวใหญ่
เอาเศร้า
ตลกแต่
เอาเมียเอาเมียใหม่บัดที่นี่ก็
แม่เล่าเล่าอัน
ของกับบ่ส่งเงินส่งหยัง
กุลฮุบ
นะครับ เอาปลาลงเลยครับ
ส่งไปแอบ
แต่มันไม่รู้จะแก่ได้เนี่ย
ฮะ บ้านเพิ่นเนาะ
แต่คนนั้นในรถอะ
สูตรใส่น้ำปลาร้า
ในรถอะ
เนี่ยก็เปิดเป็น
กินไปได้ไงปลาร้า
ได้อะ แต่ไม่ล้านะแรง
กินไปได้ยังไงปลาร้า
แล้วยกปลาร้าค่อยมาอีกแล้วบ่นะ
ส้มตำส้มตำยังไงไม่กินเพื่อน
เออ ไปอีกวะให้มันอร่อยอร่อย
ห้าสิบบาทนิดเดียวอาเด้อ
ใส่อีกมันอร่อยๆ ใส่เยอะ
ก็ยังว่า
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ยังไงอะ
ใส่น้อยอร่อยน้อยไม่ใส่ไม่อร่อยเลยนะครับปลาร้า
มันนั่งแกะยังอ่ะ
โลโลนึงนั่นน่ะ ก็ไปทำไหม
แต่มันหอมด้วยนะปลาร้า แม่
จบ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่นักไง
ฮักกันเลย
นะครับ แล้วแง่ทางออกไป แต่ยุ่งแง่ทาง
เออก็แย่งทางแล้วเขาบ่ต้องไปพันนะ แย่งเขาซื้อแต่เราหมุนเขาไม่แน่น อาจจะรุดแหละ ออกเงี้ย หมุนออกอีกทีล่ะคันมันบ่เข้า